ที่เปิดการ งานฤดูหนาวและกาชาดนครลำปางปีนี้ขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้เกียรติ ทางซ้ายมือนะครับช้างพลายศรีสยามครับอายุ
นี่คือขบวนชุมชนนะคะกลุ่มที่สองนะคะจากชุมชนลาวค่ะ นะคะ
ขอบคุณในกำลังใจนะครับที่ให้ต้อนรับขอเสียงปรบมือต้อนรับอำเภอเมืองครับ นางสาวปริสาน้องจากอำเภอวังเหนือครับ นางสาวไอรดานันตา
ลำดับถัดจากขบวนเฉลิมพระเกียรติของอำเภอแม่ทะนะคะจะเป็นกลุ่มมวลชนแม่บ้านในเขตอำเภอแม่ทะค่ะ
กิจกรรมนะครับในการต่อต้านยาเสพติดนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องชาวแม่มออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอให้ออกมาจากระยะห่างนิดนึงนะคะ ค่ะ
พายแก้วนะครับจะทำพิธีนะครับน่าจะเป็นรูปดอกไม้นะครับ
ค่ะ ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นตัวเลข นะคะ
มีอุปสรรคนิดหนึ่งในด้านสถานที่นะครับก็ผ่านฝีมือคนสวยไปนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
นิดนึงนะคะ ค่ะ
เยี่ยมจริง
ห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ จังหวัดลำปางเพื่อที่จะให้ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และ
เชิญมาเป็นประธานในการเปิดงาน ฤดูหนาวและกาชาดนครลำปาง ในทุกอำเภอทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งวันนี้ ร่องความกดอากาศสูงจากจีนก็จะมาแล้วจากนี้ไปก็จะเริ่มเย็นรับของจังหวัด โดยไม่
ครับนี่แหละครับพิธีเปิดที่ ยิ่งใหญ่นะครับแบบประหยัดจะเกิดขึ้นณวันนี้นะครับท่านสังเกตดูนะครับ ครับเป็นน้ำพุเขลางนะครับโดยวิทยาลัยเทคนิคลำปางนะครับออก
เห็นแต่ละท่านในชุดเหล่านี้แล้ว
ยุครัชกาลที่เก้านะครับ สุภาพบุรุษครับคุณยุทธนาโพทองสุนันท์ท่านอัยการจังหวัดลำปาง และคุณนวลศรีอำไพ ในช่วงนี้เรียนเชิญท่านผู้แสดงแบบทุกท่านนะครับชิดแถวเข้ามาตรงกลางเลยครับ
งานกาชาด ในงานฤดูหนาว แล้วก็งานกาชาดจังหวัดลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ
การเปิดการมัจฉากาชาดอย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะก็จะมีพิธีมอบของรางวัลที่ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปางนะคะ มัจฉากาชาดได้รับที่ขอบคุณของเจ้าจังหวัดลำปางมีมนต์ขอบคุณข้ามปีเลยนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า
อยู่ด้วยกันสองคนอยู่อันนี้แปลว่า
ไปรับได้เลยนะครับท่านที่ยังไม่ได้ไปรับนะครับคนละหนึ่งใบ
อันนี้ กำลังเดินเครื่องอยู่นะครับตอนนี้เดินเครื่องรอเพราะว่าจ่ายไฟนะครับเอาไอ้น้ำออกมาก็คือปฏิกิริยาเคมีของทางด้านเครื่องกำจัดศัตรูต่างๆนะครับ ตอนนี้สบายก็หมุนแล้วครับสามรอบ แล้วก็จะเชิญเรียนเชิญท่านผู้
ถูกควบคุมการผลิตไฟ เมื่อเกิดมลภาวะการบ่มมากนะคะ ก็จะมีการลดกำลังการผลิตลง